ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ วันนี้ค่ะจะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรับฟังกันได้เลยนะคะว่าแต่ละราศีนะคะทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก หรือสิ่งที่ควรระมัดระวังมีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีเมษค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านอธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งเลือกไพ่สิบสองใบ ตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจากราศีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ จากนั้นเลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใด หากท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการโดยส่วนตัวเจาะลึกในเรื่องของคำถามแนวทางต่างๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ รวมทั้งท่านที่มีความสนใจในการเรียนไพ่ยิปซี เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้นะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ค่ะเรียนเพื่อตนเอง เรียนเพื่อช่วยเหลือคนอื่น หรือประกอบเป็นอาชีพเสริม สามารถทำได้นะคะ อาจารย์มีเทคนิคให้คุณนะ นะ ทำความเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ เน้นการทำความเข้าใจ เน้นการใช้คำพูดที่เป็นบวก ให้แนวทาง ให้วิธีการค่ะ มันเหมือนเรายิ่งดูเรายิ่งช่วยคนแบบนี้ค่ะ ใครที่สนใจเทคนิคของอาจารย์นะคะ สอบถามเข้ามานะคะ มีหลายแบบหลายระดับให้คุณได้เลือกนะคะ อ่า ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะ มาค่ะ เราดูกันค่ะว่าดวงชะตาชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนนะคะ ของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะ ไฟเนี่ยบอกเลยค่ะใจร้อนอ่ะ อืม มีความใจร้อน โกรธง่ายหายโกรธเร็ว แต่ก็เป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนนะเออจิตใจนะคะ นี่คือธาตุไฟอ่ะธาตุไฟเป็นแบบนั้น เก่งในเรื่องการใช้คำพูดเจรจานะคะ และไพ่ประจำราศีเมษก็คือไพ่จักรพรรดิเป็นผู้นำค่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตนเองชอบช่วยเหลือคนจิตใจดี แต่ออกจะแนวแบบอาจจะดุๆหน่อย แต่จริงๆแล้วในใจไม่มีอะไรนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ นี่คือลักษณะของไพ่ประจำราศีเมษแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ นี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะ ชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยเนาะอ่ะเริ่มต้นนะคะอาจารย์เรียงไพ่จากตำแหน่งที่หนึ่งถึงหกภพที่หกเนาะแล้วก็ภพที่เจ็ดถึงภพที่สิบสองเริ่มต้นตำแหน่งที่หนึ่งตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ราชินี ถ้าไพ่ราชินีมาตำแหน่งตนุหรือตัวตนหมายถึงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น จะมีผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ support ผู้ใหญ่เอ็นดูหรือผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือต่างๆเป็นที่ปรึกษาชี้แนะแนวทางต่างๆหรืออาจจะเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับพืชสวนไร่นาต่างๆคือพูดง่ายว่าจะมีเรื่องที่แวดล้อมอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเราอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะนี่คือไพ่ราชินีเป็นไพ่ความสำเร็จนะคะเนาะมาดูตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำกันหน่อยค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นไพ่ห้าถ้วยยังมีความกังวลใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะชาวราศีเมษคะอึดอัดใจกังวลใจแล้วก็กลัวว่าบางสิ่งบางอย่างที่แบบได้วางแผนไว้จะมีความคลาดเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นค่ะหยุดคิดมากกังวลใจมองหาความสุขรอบตัว active ตื่นตัวกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงหน่อยค่ะเรื่องงานเรื่องธุรกิจที่ติดที่เตรียมไว้นะคะจะมีทิศทางที่ดีอะไรที่เราคุยเจรจาประสานงานอยู่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจะเรียกได้ว่าใครที่ทำอะไรไว้สะสมกรรมดีไว้กรรมดีจะช่วยคุณน่ะทำดีได้ดีแบบนี้ค่ะ Judgment หมายถึงทุกอย่างที่ถูกปิดเอาไว้ในสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆแล้วคุณไม่อยากให้ใครรู้ทุกอย่างก็จะเปิดเผยออกจะมีคนได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมไว้โอบรับเพราะหน้าไพ่อยู่ค่อนข้างดีเนาะโอบรับสิ่งดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเคลื่อนที่เดินทางไม่ว่าจะไปติดต่อเรื่องการงานหรือติดต่อประสานงานเรื่องใดๆหรือมีการเคลื่อนตัวใดๆจะนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานเรียกได้ว่าการงานมีทิศทางที่ดีมีความสำเร็จรออยู่หยุดคิดมากกังวลใจนะเรื่องของการเงินค่ะรายรับรายได้นะคะคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยอาจจะมีสิ่งที่เรากำลังรอคอยจดจ้องอยู่ในเรื่องของการเงินต่างๆคุณกำลังจดจ้องคุณกำลังรอคอยในเรื่องของการเงินผลประโยชน์อยู่นะคะแต่ก็ต้องดูต้องติดตามหน่อยนะคะเพราะไพ่เดวิลมาในตำแหน่งตำแหน่งรายจ่ายหรือตำแหน่งเล่ห์เหลี่ยมของคนระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์เล่ห์เหลี่ยมต่างๆที่เราจะต้องไปพูดคุยไปเจรจาไปตกลงอะไรกับใครอ่านเอกสารรายละเอียดดีๆนะคะแต่ก็ขอยึดหลักสิทธิ์อาจารย์มองว่ามันไม่ถึงต้องกังวลมากเพราะว่าหน้าไพ่ของคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุ้มครองอยู่มันกรรมดีอาจจะช่วยคุณแต่ถ้าใครนะคะที่สะสมในสิ่งที่แบบตรงกันข้ามก็ต้องรีบไปปรับแก้ไขนะคะเพราะว่าทำดีได้ดีทำสิ่งไม่ดีก็จะถูกเปิดเผยออกแต่ถ้าใครดูแล้วว่าตัวเองจะต้องปรับแก้ไขก็ต้องรีบเร่งทำเลยค่ะต้องปรับแก้นะคะอย่าไปฝืนนะทำดีได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นเล่ห์เหลี่ยมผลประโยชน์ที่ปิดบังซ่อนเร้นถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องคลุมเครือไม่ชัดเจนก็รีบแก้ไขซะหรือถ้าเราจะต้องทำสัญญาอะไรกับใครก็อ่านตรงรายละเอียดดีๆนะคะอืมจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสถานการณ์เงินเกิดขึ้นละกันค่ะแต่แนวทางปลายทางในช่วงกลางเดือนก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีค่ะมาดูความรักกันหน่อยค่ะคนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่สามถ้วย จะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัว จะมีสิ่งดีๆ อะไรก็ตามที่คุณได้วางแผนเตรียมการกันเอาไว้กับคนรักหรือคนในครอบครัว จะมีเรื่องดีๆ จะมีข่าวดี จะมีสิ่งดีๆ เรียกได้ว่าดวงความรักเติบโตก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ คนโสด คนโสดมองว่าจะมีเหมือนได้พบใครบางคนนะ แต่ยังไม่เด่นในเรื่องของความรัก เรียกได้ว่าพบใครบางคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณให้คำแนะนำที่ดีกับคุณ ขอให้คุณได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนก่อน เพราะดูแล้วมันจะเป็นความรักที่จริงจังในอนาคตได้ทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าความรักคนโสดพบใครบางคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือคนที่มีอายุมากกว่าเรา เข้ามาให้คำแนะนำช่วยเหลือ support ในเรื่องต่างๆก่อเกิดความรู้สึกดีและอาจจะพัฒนากลายเป็นความรักได้ในอนาคตนะคะ ต่อไปสิ่งที่ควรระมัดระวังแล้วก็สุขภาพร่างกายค่ะ ระวังความกังวลใจเนาะคิดมากกังวลใจอย่างที่บอกไปว่าให้หยุดคิดมากกังวลใจมองหาความสุขรอบตัว เดินทางเคลื่อนตัวเมื่อไหร่จะมีข่าวดีและเน้นในเรื่องของงานที่ต้องใช้สื่อออนไลน์ เทคโนโลยีทุกรูปแบบหรืองานที่ต้องเดินทางประสานงานต่างๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเวลานี้อ่านให้รอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์เงื่อนไขนะคะ Devil มาบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจบางทีอ่านแล้วยังไม่ชัดเจนก็ดูนะคะว่าสัญญาต่างๆที่เราได้ทำต้องติต้องระมัดระวังอะไรบ้างสองเหรียญนะคะ การกลับไปปรับแก้ไขใจดูกังวล อะไรก็ตามที่คุณหลีกเลี่ยงหรือคุณแบบเหมือนคุณแบบมองข้ามไปแล้วยังไม่ได้ปรับไม่ได้แก้ คุณจะต้องกลับไปปรับแก้ไข กลับไปเรียนรู้กลับไปเจอมันอีกครั้งและครั้งนี้ต้องเรียนรู้ต้องจริงจังต้องปรับต้องเปลี่ยนนั่นหมายถึงจะมีความสำเร็จผู้ใหญ่เมตตาและมีความสำเร็จได้โดยเฉพาะอาจจะเกี่ยวข้องข่าวดีด้านเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัย ใครกำลังติดต่อซื้อขายในเรื่องของที่ดิน หรืออาจจะเป็นลักษณะของมรดกที่ดินต่างๆ ที่คุณได้รับจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เรียกว่าเรื่องดีๆกำลังเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษเลยนะคะ แต่ก็ต้องระวังคนเนาะผลประโยชน์แล้วก็หยุดคิดมากกังวลใจตั้งสติ active ตื่นตัวเนี่ยละกันค่ะดวงชะตาโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ